ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกมเมอร์พวกผมโต๊ดคูนะครับ กลับมากับ Boomz EP สองแล้วนะโอ้โหนั่นจะมันกันเลยเชียวเดียวเปียวทุยไม่ใช่นะผม โอเค วันนี้เราก็ไม่ได้มารีวิวนะฮะเรานี้มันก็จะมาเล่นให้ดูเป็นบุญตากันนะผมอัปเดตขึ้นตั้งเยอะนะไม่ได้เติมนะจ๊ะ โอ้ยตังอีกสิบเอ็ดล้านคุณน่าจะแปลกใจอ่ะโดยแล้วคุณน่าจะแปลกใจอ่ะ สิบเอ็ดล้านเหลือสี่ล้านนะโอ้โหคุณน่าจะแปลกใจอ่ะชื่อแบบแบบ แบบกดเลย อ่าเย็นเย็นโปรโมทฟรีๆไม่ตังค์ อุ้ยกดผิด วันนี้ก็ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะวันนี้ก็จะมา ตอนนั้นไงคลิปสั้นไงไม่ถึงสิบนาทีไง กูเครียดเลย คลิปที่ไม่ถึงสิบนาทียังได้เหตุผลเว้ยเจอกับหกห้า โดเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนเรื่องคนเรื่องโอเคได้แล้วฮะ ด่านนี้โอ้โหกวนส้นตีนไม่ชอบเพราะโอ้โห เชี่ยโหดอยู่ว่ะ เอาตากูละ ยังทานยังทาน หลักประมาณ หกสิบคนละกันเอ้ยหกสิบไปไปไป หกสิบปั๊บปั๊บปั๊บนั่นไง อาจจะประมาณ หกสิบ หกสิบห้าเจ็ด เพื่อความมั่นใจหกสิบห้าแปดไป โอเคหกสิบห้าแปดโอเคนะ เจอหินอะ น่าจะแพ้ไม่น่าจะชนะหรอก แรปแบบกระจากอะแรปโอ้ยมันแม่นเหรอโอ้โหมันกูตอนแรกกูแรกคิดมันจะแม่นนะเนี่ย เออ มันไล่กาเหรอ เอ้ย โอ้ อือหือ มาเป็นบรรลัยเลยเฮ้ยแซ่โอ้โห เอาว่ะ เอาว่ะโอ้โหสามตาเพื่อนอะไรกัน ใจเย็นให้เพื่อนจะใส่ของอย่างนั้นกลัว โอ้ยเหี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโหดดูอ่ะกูตีเข้าไปเนี่ยกูยอมแพ้อ่ะ กูยอมแพ้ เออกูจะแพ้ง่ายฮะ มันไม่ใช่โลกผู้ชาย มาเจ็ดสิบขึ้นโอ้โหเกินนิดนึงไม่เป็นไร เอ้ยโดนได้ไหม เอ้ยโยนด้วยตกไปเลย ตกไปซิอ๋อไม่ตกไอสัตว์ ถ้ามันโหดอย่างนี้ก็ต้องเล่นแบบนี้สินะ เติร์ดเติร์ด อ้าวเออเติร์ดเติร์ดดูดูไปไหนไม่รู้ขอโทษนะฮะโอ้ยกูสวยแหละ อ้าวมาหากูซะงั้นหนึ่งสวยแล้วไงกู ฉลาด ฉลาดฉลาดฉลาดแฮะแฮะ มาโอ้ยเขาคิดว่า เขาเก่งไง เขาคิดว่าเขาเก่ง มึงคิดว่ากูยิงไม่โดนไง นะ น่าจะโดนนะ เอ้ยเอากดผิดนะดูเพลินดูเพลิน <laughs> ก็ดูแลไปหนาไม่โปรโมทฮะโปรโมทของฟรีๆนะฮะไปหนามันมีเธอนะเขียนไปนะฮะ โอ้ย โอ้ยเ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 ล่นเนี่ยโอ้โหไม่ได้ตามันเป็นอย่างนี้ไง โอ้โหคนแป้งไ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 งพ่องอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิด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  ลบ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  อืม เฮียตัวก็เทพสัตว์รัสเซีย ผมจะเจาะให้ตกเลย เอาว่ะ ขุดสามารถตกได้นะฮะเมื่อกี้ เชื่อกูมันบินหนี ถ้าไม่บินก็เสร็จกู ขอร้องอย่าบินเถอะเอ้ยอย่าบินไม่บิน เสร็จกูละเสร็จกูละเสร็จกูละเสร็จกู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  มันกลัวเสร็จโอ้ยรอดตายเย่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 ขุดแม่งเลย เอาว่ะเอาว่ะมันมั่นใจมากว่าจะขุดกูได้ เฮ้ย กูเลิกเล่นได้แบบนี้ ไม่เป็นไร กูขอเธออย่าเลยนะ ขอร้องว่ามึงอย่าแม่นอย่าแม่นมึงอย่าแม่น สามสี่ยอมไรถ้าโดนนะ อุ๊ยอย่าแม่นดีมากทำอย่างนั้นถูกแล้วอย่า เอออย่างนั้นไอ้พวก โอ้ยเกินไม่เป็นไร เฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วไง อุปสรรค อือ ไอ้เหี้ยมันโอ้ไม่บินหนีด้วยเอาว่ะมันใจว่ะถ้ามันไม่โดนครั้งนี้มันก็จบอะ อย่า อุ้ยโดนกูรอดตายแล้วเย่ เอาว่ะเอาว่ะข้าจะตายกันแน่ว่ะ มาครั้งนี้ อีพอดีเป๊ะหรือเปล่า โอ้โหอะไรนะเกินมาเยอะหลายเซนติเมตร เอาแล้วไงเมื่อกี้ก็ตกแถวตรงนี้แล้วก็ตัวต้อยเยอะๆเลย อย่านะเพื่อนอย่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอ้กูรอดตายครั้งที่สอง ไกลไกล ไม่เนอะมันทำไมไม่ตายวะ มันใช้ของอะไรวะ โอ้โห อือหือ โหดสัตว์ เทพไซย่าเหี้ย โอ้โหมันมาหากูเลยฮะ มันหมั่นไส้มันมาหากูเลยฮะโอเคกูก็ไปหามันเลย กูมั่นใจว่ากูจะได้ไปหามัน มา วุ้ยกระตกเหี้ย โอ้ยวุ้ยวุ้ยวุ้ยเสียวเสียวเสียว เอาแล้วไงขดกูแล้วไงเล่นกูแล้วไง แบบแบบอ้าไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกกูหรอก เราก็จะขดมันลงมา มาลงมาลงมา มึงลงมา ชนะเบลหกห้าชนะเบลหกห้าชนะเบลหกห้า ยูโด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  ได้อยู่ได้อยู่ชนะหกห้าก็ไม่ใช่กากาแล้ว อืม ง่า ก็อย่างเดิมว่าตัวพี่ผมไม่ตัวผมนะจำไม่ได้แต่หมอโสดนะไปใช้นะฮะ จี เอ็ม ทำไมไม่แก้ จี เอ็ม เนี่ยมันไม่แก้ฮะ เนี่ยแก้แก้เลยนะ จี เอ็ม บักมันบักแบบ จี เอ็ม เนี่ยไปสนใจไอ้สนสนใจดิ มันแก้ว ไปก่อนเตโลโกโตดี กูต้องการคลอง คลอง กล้อง เงสเซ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 เตเตเดี๋ยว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  ที่เย็นอัพแป๊บนึงนี้โอ้โหอันนี้ก็โหดไปแล้วนะอันนี้โหดโหด เจอเร็ว ยึดดอกกูเจอ ต้องดูเลือดก่อน เลยกระเพราจบเต ไอ้กูหกกูหกมือหนึ่งอะไรยังไง ยังไงยังไง เก้าพันเหรอเก้าพันเหรอ เดี๋ยวมึงได้เจอเดี๋ยวมึงได้เจอ เก้าพันของมึงอะ เก้าพันมึงอะเดี๋ยวมึงได้เจอ เออกูเจ็บไปเพราะมันเลย โอ้ยโอ้ยกูโง่ไง กูโง่ไงแพ้ กูไม่น่าโง่เลยอะโอ้ย โง่อีกแล้ว โง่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 อีกแล้ว ทำไมกูต้องโง่ทุยมึงมาอะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ยรำคาญโอ้ยโอ้ยโอ้ย เจ็บ มาต่อต่อต่อ โอ้ยเฮ้ยแพ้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  บอกแล้วผมเน้นพลังนี่นะฮะผมเน้นอย่างเดียวผมผมผมไม่เน้นเลือดนะ ผมไม่เน้นเลือดนี่นะผมเน้นแต่พลังนี่ เดี๋ยววันนี้ก็ไปจะไปจะไปนี่ทุยนี่ ไปเร็วสิ เดี๋ยวผมตายฮะเราก็จะไปบอกลาเธอ ร้องเพลงตลอดเลยกูบ้าเปล่าไม่รู้กูรู้ไม่เต็มบาทเอ้ยไม่ใช่ต้องเกินบาทเอ้ยไม่ใช่ต้องพอดีบาทเออ เพิ่มยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรวะ เอาอย่างนี้สิเพื่อนฮึ มันเติมพันเหรอ นั่นไง มันเติมพันหนึ่ง กูไม่เคยใช้ด้วย ไอ้สัตว์ดู โหดู มึงดู มันเติมพันหนึ่ง โอ้ยให้โอ้ยยังไงแล้วไงแล้วไงแล้วไงยังไง ยังไงสี่ห้ากับหกสิบใครชนะยังไง โอ้สัตว์เลี้ยงก็คล้ายคล้ายกันไม่ว่ากันโอ้โห เล่นถูกกูสักเก้าพันเลยเฮ้ยเอ้ย อือหือกูร้องไห้แป๊บหนึ่งนะแจ๊ะ แม่มึงให้ก่อนกูให้ก่อนกูให้มึงโจมตีมาก่อนเลยเพื่อนเอ้ย ไม่ต้องเกรงใจเว้ยเดี๋ยวกูไปหาเว้ย กูรู้ว่ากูอึดพอ อืม อืมไอ้เหี้ยกูเสียเปรียบโอ้โห เหี้ยกูตีเป็นล้านมั้งอย่างเงี้ย กูยอมแพ้กูยอมแพ้กูติดตรงนี้แหละ กูยอมแพ้ว่ะ เว้ยกูไม่กูไม่น่ายอมแพ้เลยกูไหวเนี่ย ไม่ ขอดี <laughs> ขอร้องขอร้องขอร้อง มันแยกสามเลือดกูเหลือหนึ่ง โดนร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยโอ้โหเชี่ยล็อกเป้า โอ้ล็อกเป้าด้วยเอ้ยไม่ล็อกเป้าดิ อาวุธมันดีว่ะแต่ใจมันกากไง บางทีก็แรงไอ้สัตว์เอ้ย เลือดแต่มันเลือดแบบไม่ค่อยเยอะไง เวลาหกหมื่นหนึ่งอะ เยอะเยอะ อืม เราเลือดเยอะโจมตีเยอะแต่ไม่ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่หรอก แม่มีน้ำแย่แย่ โอ้ยเจอเพื่อนเก่าทำอะไรล่ะ ถ้ามันเจาะกูกูก็แพ้ ถ้ามันไม่เจาะกูกูก็ชนะ สัตว์ในคนนี้มันเอาจากไหนวะ เอาจากไหนอย่าให้กูรู้เจาะไหมเจาะนั่นน่ะเจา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 ะไม่เป็นก็อย่าเจาะเจาะเจาะ กูไม่ต้องเจาะกูก็ชนะมึง ยังไงยังไง ยังไงครับยังไง มามึงเจาะกูก็ชนะมึงไม่เจาะกูก็ชนะ อ่าไอ้ กูยิงผิดกูยิงผิดกูยอมแล้วว่ากูยิงผิด ไอ้เจ๊เจ๊ว่ามันจะเจอแล้วกำนำเลยว่ะมาเต็มที่เพื่อนมึงไม่มึงเต็มไปห้าสิบมึงมายอมหวังชนะกูได้เพื่อนได้ เออมา มา มาตายตาย เออ โอ้ย ก็ขอกราบสวัสดีนะฮะก็ขอลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์ และก็ subscribe นะครับผมก็ขอขอบคุณผู้ชมที่รับดูจนจบนะฮะคลิปนี้อาจจะไม่หนุกมากแต่ก็ทำให้นุงและทำให้คุณหนุกเกินไป มุกอะไรของโกก็ขอขอบคุณผู้ติดตาม subscribe ผู้กดไลค์ก็แชร์นะแต่ละมาฮะคลิปต่อไปจะทำให้ดีกว่านี้ขอบคุณครับผม
Shout to all my boss boys. Shout, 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 shout to all my boss boys. We rowdy. Shout to all my boss boys. Shout, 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 shout to all my boss boys.